โกเคียซ่านะครับกลับมาลงสนามในเกมรุ่น U21 ปีของลิเวอร์พูลนะครับคือรุ่น U21 ปีที่เคียซ่าเล่นอยู่ค่าจ้าง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มากกว่าลุยดิอาสอีกทั้งที่เคียซ่านี่ครับไม่สามารถเล่นได้เลย ทีนี้นะครับดาวเตะทีมชาติอิตาลีวัย 27 ปีนะครับมาจากยูเวนตุสเนี่ย 12.5 ล้านปอนด์ ประเด็นสำคัญคือไม่สามารถเล่นทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลได้เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บ เล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 78 นาที อย่างไรก็ตามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้สล็อตก็ยืนการนะการขาดหายไปของเคียซ่านี่มีผลมากมันทำให้การจัดทีมของเขาเนี่ยมันผ่อนเวลาในการเล่นของผู้เล่นไม่ได้ คือเขาต้องการคนที่เล่นได้แต่เคียซ่าเจ็บอ่ะมันเล่นไม่ได้ ประเด็นสำคัญคือ ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีการพูดถึงว่าถ้าเคียซ่ายังเป็นอย่างนี้อยู่ลิเวอร์พูลอาจจะปล่อยตัวเขาออกไปความหมายประมาณนั้นนะครับตอนนี้เอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานเนี่ย